ขนมบัวลอยนะคะ เป็นของหวานที่ทำง่ายมากค่ะ วันนี้ส้มจะมาชวนเพื่อนๆทำบัวลอยกันนะคะ แป้งข้าวเหนียวค่ะ เอาปริมาณที่เราจะทำนะคะ วันนี้ส้มจะทำเป็นสีม่วงนะคะ จากน้ำอัญชันนั่นเองนะคะ ส้มแช่ทิ้งไว้แล้วค่ะ เราจะค่อยๆเติมน้ำลงไปที่แป้งนะคะ ค่อยๆนวดไป ค่อยๆเติมไปค่ะ ถ้าเราเทเยอะพรวดเดียวนะคะ อาจจะเหลวไปได้นะคะ เราก็ค่อยๆเติม ค่อยๆนวดไปค่ะ ได้นิ่มดีแบบนี้แล้วนะคะ ก็พอค่ะ ส้มจะสอดไส้ถั่วด้วยนะคะ ถั่วลิสงค่ะ ใช้แป้งนะคะ ไว้เป็นแป้งนวล ไว้คลุกตัวบัวลอยที่เราปั้นเรียบร้อยนะคะ เพื่อที่ไม่ให้เขาติดกันนะคะ ปั้นเลยค่ะ ปั้นลูกเล็กลูกใหญ่ตามใจชอบเราเลยนะคะ ของส้มก็จะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็เอาถั่วลิสงค่ะ เข้าไปสอดไส้ค่ะ แล้วก็ปั้นให้เป็นลูกกลมๆค่ะ เอาวางลงใส่แป้งนวลนะคะ คลุกๆค่ะ ให้ทั่ว ก็ปั้นไปจนหมดแป้งเลยนะคะ เป็นกิจกรรมวันว่างได้นะคะ ชวนคนในครอบครัวมาปั้นด้วยกันได้ค่ะ ทำหลายๆสีก็สวยดีค่ะ ปั้นแบบนี้ค่ะ ปั้นไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดค่ะ คลุกๆค่ะ เพื่อไม่ให้ขนมบัวลอยของเราติดกันนะคะ เมื่อปั้นเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาต้มบัวลอยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ นำตัวขนมของเราลงไปต้มเลยค่ะ ถ้าแป้งเขาสุกนะคะ เขาจะลอยขึ้นมาค่ะ แป้งสุกแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นพักไว้ค่ะ ตักขึ้นนะคะ ใส่กับน้ำเย็นค่ะ น้ำเปล่า พักไว้ก่อนนะคะ เราก็จะมาทำน้ำกะทิกันค่ะ น้ำกะทิของส้มก็ง่ายๆเลยนะคะ ส้มก็ใช้กะทิกล่องค่ะ กล่องนี้นะคะ เมื่อคืนนะคะ ส้มทำแกงแดงแกงเผ็ดไปนะคะ ก็เหลือไว้ครึ่งกล่องมาทำของหวานในวันนี้ค่ะ เติมน้ำเปล่าไปค่ะ นิดหน่อยค่ะ เติมเกลือเล็กน้อย แล้วส้มจะใส่น้ำอัญชันลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้น้ำกะทิของส้มนะคะ ออกเป็นสีม่วงๆ สีครามๆนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ ไม่เอาหวานมากนะคะ ชอบหวานก็เติมเยอะๆได้เลยค่ะ ตั้งให้เดือดค่ะ เดือดแล้วจะใส่ตัวขนมลงไปค่ะ ตัวบัวลอยนะคะ นำขึ้นสะเด็ดน้ำค่ะ ถ้ามีใบเตยนะคะ นำใบเตยใส่ในบัวลอยด้วยนะคะ ก็จะทำให้น้ำกะทิของเราหอมมากขึ้นค่ะ เดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กินแบบร้อนได้กินแบบเย็นได้นะคะ ถ้าชอบเย็นก็พักไว้ให้เย็นแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นค่ะ ก็จะกินแบบเย็นค่ะ แต่ว่าส้มอ่ะจะกินแบบอุ่นๆนะคะ อร่อยดีค่ะ นี่เลยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ หอมมากแป้งบัวลอยนุ่มๆสอดไส้ด้วยถั่วลิสงในทุกๆเม็ดเลยค่ะ ทำกินนะคะง่ายๆเลยตามนี้ค่ะ